วันนี้เราจะมารีวิว ที่ยกน้ำหนัก หรือว่าที่ชั่งน้ำหนัก แบบดิจิตอล ตัวนี้สั่งมาจากนู่นนะครับ น่าจะจีนครับ <laughs> มองดูในภาพนะฮะ ก็ แลดูเหมือนกระหล่องกล่องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวหลายคนจะถามว่ากระหล่องกล่องคืออะไร ก็ดูเหมือนในภาพดูเหมือนไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ว่ารีวิวก็ไม่มีคนรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวไว้ให้ ก็สั่งซื้อมานะครับ สั่งซื้อมาในราคา 2,251 บาท คือรวมส่งเลยนะ รวมส่ง 2,251 บาทนะครับ ก็น่าจะบินมาจากจีนแหละนะฮะ ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนครับ กว่าจะได้มา ตัวจะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้นะครับ ตัวนี้ 1 ตัวเป็นเหล็กโค้งเอามาใส่กับตัวรอกของเรานะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเหมือนเนื้อเหล็กเหมือนกันนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่เหล็กแบบ หนักๆนะ เหมือนเหล็กเบาๆ หรือว่าเป็นไม่แน่ใจว่าเนื้อโลหะแบบชนิดใดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเก็นร้อยนะครับ เอาไว้รัด ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของเขาดิจิตอลนะครับ เขามีรูชาร์จแบตนะ รูชาร์จแบตอยู่ด้านหลังนะฮะ เอาได้มาก็ต้องชาร์จแบตก่อนนะ รูชาร์จแบตอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จแบตมาให้ แล้วก็มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ แต่ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ารีโมทเขาไว้ทำอะไรนะครับ ก็เอาเป็นอันว่าผมชาร์จแบตแล้ว แล้วก็จะลองยกนะครับ เราก็เอามาประกอบนะครับ ประกอบก็คือเอาตัวเนี้ยของเขากับตัวเนี้ยมาประกอบกันนะครับ ก็ใส่แบบนี้เพื่อจะใส่กับตัวรอกของเรานะฮะ อ่ะ ไม่พูดร่ำทำเพลงนะ นี่ครับ แล้วก็เอามาเกี่ยวกับน้ำหนักที่เราจะ ยกกัน นี่เป็นกระสอบทรายประมาณ 1 ตัน นะครับ เราจะลองยกกันดูนะฮะ ที่เราซื้อมาก็คือเราขอ ตาชั่งประมาณ 1 ตัน เขาบอกว่า limit มันยกได้ประมาณ 1 ตันนะครับ แต่ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันเขาเขียนอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> ตอนที่ผมซื้อผมสั่งไป limit 1 ตันนะครับ แต่ทำไมอันนี้มันมีอะไรเนี่ย2 ตัน 2 ตันเนี่ย <coughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ จะ limit เท่าไหร่ก็แล้วแต่ขอให้ยกได้ 1 ตันก็โอเคแล้วนะครับ เรา เอาไว้เพื่อทดสอบน้ำหนักของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลองยกกันว่า ของที่บินมาจาก นู่นแหละ น่าจะเป็นประเทศจีนนะครับ น่าจะนะ ผมคิดว่าน่าจะนะ น่าจะบินมาจากนู่นนะครับ เรามาทดสอบกันว่าเขาจะยกน้ำหนัก 1 ตันได้ หรือไม่ หรือว่าจะพังไหม หรือว่า <laughs> อย่างที่เราเห็นในภาพนั้นแลกล้องก้องแก้งนะฮะ แต่ว่า เราก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูคุณภาพนะ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ยกเลย ลุย อ้าว ยกได้ยังไงอะยังไม่ทันได้เปิดเลย ก่อนอื่นก็เปิดเครื่องนะครับเราชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วกดแช่ไว้นิดนึง3 วินาทีแล้วก็ปล่อย แสดงว่าเขายกได้2 ตันดิ เหรอ ผมฟังว่าผมสั่งซื้อ1 ตันไม่ใช่เหรอ มา เห็นก็ขึ้นเลข2อยู่น่าจะ2 ตันหรือเปล่าหรือสั่งผิดหรือยังไงเอ๊ะช่างมันเถอะ เรามาทดสอบแล้วกันว่าของที่มาจาก ประเทศนอกนั้นคุณภาพเป็นยังไงยก จะพังหรือไม่พังเดี๋ยวก็รู้100 กิโล20 120 โลผ่านไปมาดูกันนะครับ ให้ดูไปพร้อมๆกัน ลอยแล้วนะครับ1 ตัน 1 กิโล ลอยแล้วนะฮะ ยกขึ้นลอยเลยครับไหวไหม เอาขึ้นให้สูงไปเลย สูงสุดแล้วครับก็ เรามาดูกันว่า1 ตัน 1 กิโล เขาไหวหรือเปล่าขอค้างไว้หน่อยนะ ยกค้างไว้นิดนึง มาทดสอบของเมืองนอกกัน <laughs> ดูครับลอยจากพื้นแล้วนะ โอเคนะฮะก็ถือว่าผ่านเดี๋ยวเรายกไว้ตรงนี้แหละนะฮะลองทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับไม่มีใครรีวิวเลยนะฮะสำหรับ สินค้าชิ้นนี้นะครับผมรีวิวให้นะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาน่าจะ2 ตันหรือเปล่าเห็นด้านหลังเขาเขียน2 ตันแต่ผมฟังว่าผมสั่งแค่1 ตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าผ่านยกได้สบายนะครับ น้ำหนัก1 ตัน แจ๋ว